สวัสดีครับ ผมนายฐิติวัฒน์ พันธุ์ดี สอฟสองทับสองรหัสศูนย์สองเก้า วันนี้ผมจะมาพูดถึงจุดหมาย จุดมุ่งหมายของนันทนาการ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพของบุคคล เพื่อคลายเครียดในชีวิตประจำวัน เพื่อให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในครอบครัว เพื่อพัฒนาส่งเสริม การเป็นพลเมืองดีในสังคมประชาธิปไตย เพื่อส่งเสริมความเป็นมนุษยชาติ เพื่อสร้างความสุขสุขภาพของบุคคล การทำกิจกรรมที่ช่วยเหลือขอที่ช่วยเหลือส่งเสริมทั้งร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง มีความสมดุล เช่นการออกกำลังกาย เล่นกีฬา ทำงานอดิเรก หรือกิจกรรมผ่อนคลายต่างๆ ซึ่งช่วยลดความเครียด เสริมสร้างความสดชื่น และทำให้มีความสุข สุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อคลายเครียดในชีวิตประจำวัน กิจกรรมที่ทำเพื่อผ่อนคลายจิตใจ ลดความวิตกกังวล และพักสมองจากความเหนื่อยล้าหรือความกดดัน เช่นการฟังเพลง ดูหนัง เดินเล่น หรือทำงานอดิเรกต่างๆ ซึ่งช่วยทำให้รู้สึกสดชื่น มีพลัง และพร้อมรับมือกับวันต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวัน การทำกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานและความพึงพอใจช่วยเติมเต็มความสุขในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นการเล่นเกม พบปะเพื่อนฝูง ทำงานอดิเรก หรือท่องเที่ยวเพื่อช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขกับทุกวัน เพื่อให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในครอบครัว กิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพิ่มความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจระหว่างกัน เช่นการเล่นเกมด้วยกัน ทำอาหารร่วมกัน ไปเที่ยว หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยกัน ซึ่งช่วยทำให้สมาชิกในครอบครัวรู้สึกใกล้ชิดและมีความสุขร่วมกัน เพื่อพัฒนาส่งเสริมการเป็นพลเมืองดีในสังคมประชาธิปไตย กิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้บุคคลมีจิตใจสำนึกสำนึกที่ดี รู้จักความรับผิดชอบ เคารพสิทธิและความคิดของผู้อื่น รวมถึงส่งเสริมความร่วมมือและการมีส่วนร่วมในชุมชน เช่นการทำงานอาสาสมัคร กิจกรรมกลุ่ม หรือการเรียนรู้ผ่านการเล่นเกมที่เน้นความยุติธรรมและความเคารพกัน เพื่อส่งเสริมความเป็นมนุษยชาติ กิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมสร้างคุณค่าและความเป็นมนุษย์ เช่น ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจในความหลากหลายของเพื่อนมนุษย์ ผ่านการทำกิจกรรมร่วมกัน การช่วยเหลือสังคม หรือการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ซึ่งช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในสังคมและสร้างสันติภาพ